1 2 3 4 5กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ วันนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับวัดบ้านเก่าบ่อและวัดบ่อชะเนงนะครับ มาทำบุญนะครับร่วมฉลองศรัทธาของญาติโยมนะครับงาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่คุณโยมสมศรีนะครับเขื่อนแก้วนะครับเมื่อวาน งานฌาปนกิจของคุณโยมนะครับโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับวัดบ้านเก่าบ่อด้วยดีตลอดมานะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อยากได้ทั้งภาพนิ่งและไม่นิ่งนะครับก็เลยมีเสียงแบบนี้นะครับ เวลามาบิณฑบาตนะครับโยมจะใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ <laughs> พูดนี่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ เด้อไม่ห่วงกับคุณโยมนะครับสร้างบุญสร้างบารมีมาเยอะแล้วนะครับได้เสบียงบุญไปนะครับวันนี้ญาติพี่น้องก็เลยระลึกนึกถึงนะครับทำบุญพิเศษอุทิศส่วนกุศลให้นะครับหลังจากฌาปนกิจศพไป เมื่อวานนี้นะครับ นี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะครับทิปท็อปนะครับ วันนี้กล้องมาก่อนนะครับกล้องมาก่อนคนตามมาทีหลังนะครับฝากกับรถมานะครับ เกือบจะไม่ทันนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรนะครับพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับวันนี้ฝนตกนะครับตกมาแต่เมื่อวานนี้นะครับยังไม่ได้หยุดเลยนะครับ แรงบ้างเบาบ้างนะครับ งานฌาปนกิจศพคุณ โยมสมศรีเขื่อนแก้วนะครับเมื่อวาน ถือว่าทวยเทพเทวดาอนุโมทนามานะครับโปรยสายน้ำตาสายฝนนะครับลงมา ตั้งแต่ตอนเช้านะครับจนถึงเย็นยิ่งค่ำๆยิ่งแรงนะครับ <laughs> คงเป็นตั้งแต่เห็นมาก็เป็นครั้งแรกนี่นะครับงานศพที่ฝนขนาดนี้นะครับ <laughs> เด้อวันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพระครูภาวนาจิตจาธรพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับเมตตาออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับก่อน ที่จะเข้าสู่พิธีนะครับทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่คุณโยมสมศรีเขื่อนแก้วนะครับตั้ง66 ปีนะครับ อายุนะครับไม่มากเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าบุญกุศลโยมสร้างมาสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วนะครับ ทั้งทำบุญให้ทานทั้งเจริญจิตตภาวนานะครับ
ได้รับความเมตตา
เปรียญธรรม 9 ประโยครูปแรกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนเมื่อวานนี้ไปแอบถ่ายท่านอยู่นะครับกำลังสอนลูกศิษย์ลูกหานะครับ
โอ้ย
ไม่รู้ว่าชั้นไหนนะครับ
ค่าความจืดบ้านเฮาเอิ้นว่าจืดแต่ว่าครูบาอาจารย์มันพิจารณา
พระอาจารย์คมสันนะครับเนี่ย เด้อผ้าสีเข้มนี้จะเป็นวัดบ้านเกาบอนะครับผ้าสีติดๆจางๆจะเป็นวัดบ่อชะเนงนะครับ หลวงปู่อ้วนนะครับนี่นะครับที่กำลังค้ำไม้เท้าเดินมานะครับสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ โอ้ย ทวงแต่คนอื่นอยู่เรื่อยนะครับ เด้อนะครับ แม่ฝนฟ้าชนละทาจะโปยลงมาแต่ไม่แรงนะครับอย่าแรงกว่านี้เด้อนะครับ กับผมอาตมาภาพไปถ่ายภาพเมื่อวานนะครับตอนงานศพกลัวจะลื่นนะครับเวลาเดินถอยหลังนะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับทวยเทพเทวดาท่านดูแลอยู่นะครับ นี่สอบได้ใหม่ๆนะครับพระอาจารย์มหานพดลกับพระอาจารย์จรูนนะครับ
คณะสงฆ์คนใน ความสะดวก นะครับ
เด้อ โอ้เริ่มเม็ดหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับนี่ เริ่มจะเม็ดหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ เด้อบ้านแสนสุขนี้คงจะไม่ท่วมนะครับไม่เหมือนทางที่อื่นนะครับอิ่มน้ำกันไปทั่วเลยนะครับ โอ้ เด้อนะครับครูบาอาจารย์ก็เตรียมร่มมานะครับกลัวแต่จะไม่เปียกนะครับ นะครับส่งกล้องมาก่อนนะครับคนเดินมาทีหลังนะครับเดินมาแล้วก็มาตามหากล้องที่นี่นะครับ
ตกแห้งยางมันแห้งสุดยาง ตกแห้งลมแห้งพายุมาหลังคาเปิดยากซะเนาะ
นี่นะครับนี่สำหรับกับข้าวนะครับญาติโยมเตรียมไว้ตรงนี้นะครับ เด้อทำบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับให้แก่ คุณแม่สมศรีนะครับเขื่อนแก้วนะครับไปที่โรงครัวเมื่อเช้ายังออกชื่อเป็นเพนสีอยู่นะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ลงสีเหมือนกันแต่คนละชื่อกันนะครับ โอ้เริ่มจะเม็ดหนาขึ้นเรื่อยๆแล้วเด้อ
ฝนตกแห้งน้ำท่วมผู้จัดอาหารจักสียางจังได
นะครับอากาศเย็นสบายเลยนะครับ
ยางลงไปเบิ่ง จืดอยู่แต่ว่า ก็ย่างได้ นะครับแต่ว่าก็ลำบาก
พระอาจารย์อนันตกรอนันตคุโนนะครับ
ใจผู้ ทำการอยู่
พายุนะครับ โนรูหรืออะไรเนี่ยนะครับจำชื่อไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าตกดีเหลือเกินนะครับ เมื่อวานในช่วงเย็นๆนะครับวัดบ้านเกาบอนี่นะครับน้ำ เจิงนองนะครับไหลลงสระนู่นนะครับ
มาพง
แต่ว่าดูข่าวนี่ที่อื่นนี่แย่หมดนะครับ เด้อนี่ครูสามเณรจากวัดบ่อชะเนงนะครับ สามเณรจากวัดบ่อชะเนงแล้วก็สามเณรหน้าไฟนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ รูปสามเณรน้อยหน้าไฟนะครับ นี่ไม่ให้สึกเด้อนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ให้สึกนะครับเนี่ย โอ้ยเนาะ นะครับ ไม่มีอะไรจะทรมานเท่ากับว่าไม่ให้สึกนะครับ <laughs> เอาเสร็จสิ้นแล้วเด้อ